ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพ หญิงท้องแก่ร้องไห้กลางถนนแต่กลับไม่มีใครยื่นมือช่วย เสียงกรีดร้องของเธอดังสะท้อนท่ามกลางความเงียบงัน ทุกก้าวที่เธอเดินเหมือนถูกใครบางคนจับตามอง เงาลึกลับคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่อยู่ในท้องของเธอ อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด คุณกล้าฟังต่อหรือไม่ว่าแท้จริงแล้วเบื้องหลังเรื่องนี้มีอะไรรออยู่ หญิงสาวท้องแก่เดินช้าๆบนถนนที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์และแสงไฟจราจรสีแดงสลับเขียว เหงื่อซึมออกเต็มหน้าผากแม้อากาศยามเย็นเริ่มเย็นลง เธอกุมท้องแน่นความเจ็บปวดร้าวลึกบีบเข้ามาเป็นระลอก ผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างเร่งรีบ สายตาหลายคู่หันมามองแต่กลับเบือนหน้าหนี เธอร้องไห้ออกมาเสียงสะอื้นดังแข่งกับเสียงรถบีบแตร น้ำตาไหลอาบแก้มแต่ไม่มีใครหยุดเพื่อถามหรือยื่นมือช่วย ไฟถนนสว่างจ้ากลับทำให้ความโดดเดี่ยวชัดเจนยิ่งขึ้น ฝ่าเท้าเธอสั่นไหวร่างกายเกือบล้มลงกลางถนน เสียงรองเท้าหนังของชายคนหนึ่งหยุดอยู่ใกล้ๆ เธอเงยหน้าขึ้นเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนก้มมอง ริมฝีปากเขาไม่ได้ขยับไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมา เพียงรอยยิ้มแปลกประหลาดบนใบหน้าที่สว่างวาบใต้ไฟถนน หัวใจของเธอเต้นแรงยิ่งกว่าความเจ็บปวดที่กดทับในท้อง เธอรับรู้ถึงกลิ่นคาวโลหะบางอย่างที่ลอยมาตามลม เหมือนกลิ่นเลือดสดใหม่ที่ไม่ควรจะอยู่กลางถนนในเมือง เสียงฝีเท้าของคนรอบข้างกลับเงียบลงเหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหายใจถี่ของเธอและเสียงหัวเราะเบาๆจากเงานั้น หัวเราะนั้นแผ่วเบาแต่แทรกเข้ามาในหูเหมือนเสียงกระซิบที่ไม่อาจปฏิเสธ หญิงสาวท้องแก่หอบหายใจแรงขึ้นทุกกล้ามเนื้อในร่างสั่นสะท้าน ดวงตาเธอสั่นระริกมองไปที่ชายแปลกหน้าผู้นั้นอย่างหวาดกลัว ไฟถนนยังคงส่องชัดเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความเมตตา แต่เป็นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความลึกลับและความโหดร้ายที่บอกไม่ถูก เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาที่หนักอึ้งเพราะท้องใหญ่ทำให้เคลื่อนไหวลำบาก มือทั้งสองกุมท้องแน่นความเจ็บปวดแล่นผ่านเหมือนมีมีดบิดแทงอยู่ข้างใน เสียงรถที่วิ่งผ่านห่างออกไปเหมือนถูกกั้นด้วยผนังหนา โลกทั้งใบเริ่มเหลือเพียงเธอและเงาดำสูงใหญ่ตรงหน้า เธอกลืนน้ำลายลงคอเสียงแห้งกรังเหมือนมีฝุ่นหนาอุดตัน ริมฝีปากแตกแห้งเกื้อนเอ่ยคำออกมาอย่างสั่นเครือ ช่วยโดยใครก็ได้ แต่ไม่มีใครหยุดไม่มีใครตอบรับ แม้ผู้คนบางคนเดินผ่านใกล้ๆพวกเขากลับทำราวกับไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เหมือนเธอกับชายคนนั้นอยู่ในโลกที่ถูกตัดขาดออกไป เธอยิ่งสั่นกลัวความรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกบีบให้หายไปจากความจริง สายลมพัดกรูเสียงเหมือนลมหายใจของใครบางคนที่อยู่เหนือหัว กลิ่นคาวโลหะยังคงหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆจนเธอแทบหายใจไม่ออก เงาสูงใหญ่ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังหนักกระทบพื้นถนนดังก้องกังวานไปทั่วความว่างเปล่า หญิงสาวตัวสั่นน้ำตาไหลพรากเธอพยายามเกื้อมือออกไปร้องขอความช่วยเหลือ แต่เหมือนแขนเธอถูกกดทับด้วยอากาศหนักหน่วงที่มองไม่เห็น ดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อเขาย่อตัวลงใกล้ๆ สายตาคมกริบจ้องตรงมาใบหน้านั้นใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นจัดที่ปนกลิ่นสนิมเหล็ก ไม่มีใครช่วยเธอหรอก เสียงทุ้มต่ำเอ่ยออกมาอย่างชัดเจน เธอสะดุ้ง น้ำเสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงที่สะท้อนเหมือนดังมาจากใต้ดินลึก เธอหอบหายใจแรงขึ้นหัวใจเต้นถี่จนเหมือนจะระเบิด ความเจ็บปวดในท้องรุนแรงขึ้นอีกครั้งจนร่างกายแทบทรุด เธอล้มลงคุกเข่ากลางถนนมือทั้งสองยังกุมท้องแน่น เสียงสะอื้นดังออกมาจากลำคออย่างสิ้นหวัง เขามองดูเธอด้วยสายตาที่ไม่อาจอ่านได้ว่าเป็นความสงสารหรือความเพลิดเพลิน รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นเผยให้เห็นฟันเรียงตัวขาวโพลนแต่กลับชวนให้ขนลุก เจ็บใช่ไหม เขาถาม หญิงสาวน้ำตานองหน้าไม่อาจตอบได้เพราะความเจ็บร้าวกำลังบีบคั้นทุกถ้อยคำ แต่เขากลับหัวเราะเบาๆอีกครั้ง หัวเราะนั้นไม่เหมือนมนุษย์มันแหลมสูงในบางช่วงต่ำทุ้มในบางช่วง เหมือนมีหลายเสียงประสานกันออกมาจากปากเดียว เธอเอามืออีกข้างตะเกียกตะกายไปข้างหน้าหวังจะหนีไปที่ขอบทาง แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับช้าเหมือนถูกถ่วงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เสียงรองเท้าหนังคู่นั้นยังคงติดตามมาอย่างไม่เร่งรีบ เขาเดินเคียงข้างเธอเหมือนนักล่าที่มั่นใจว่าเหยื่อไม่มีทางหนีรอด แสงไฟถนนกระพริบวูบวาบสายตาเธอพร่ามัว ทุกครั้งที่ไฟกระพริบร่างของชายคนนั้นเหมือนเปลี่ยนรูปร่างไปเล็กน้อย บางครั้งดูสูงใหญ่กว่ามนุษย์ปกติบางครั้งเหมือนร่างกายบิดเบี้ยวไม่เข้ากับเงาของตัวเอง หญิงสาวเริ่มหวาดผวาหนักขึ้น เสียงรอบตัวที่เคยเงียบกลับเริ่มปรากฏแผ่วๆเหมือนเสียงคนพูดซ้อนทับกัน เสียงนั้นไม่ใช่การสนทนาแต่เป็นเสียงสวดหรือท่องบางถ้อยคำที่เธอฟังไม่เข้าใจ คำพูดแปลกประหลาดเหล่านั้นดังขึ้นพร้อมกับเสียงหัวใจเธอที่เต้นกระหน่ำ เหงื่อไหลท่วมตัวทั้งที่อากาศยามค่ำไม่ร้อน ทุกสัมผัสของเธอเริ่มบิดเบือน กลิ่นคาวโลหะหนาแน่นยิ่งขึ้นจนเธอแทบอาเจียน พื้นถนนที่แข็งกลับให้ความรู้สึกเหมือนมีเลือดซึมออกมาเปียกชุ่มใต้ฝ่ามือ เธอเบิกตากว้างสั่นงันงกกับสิ่งที่เห็น รอยเปื้อนสีดำแดงค่อยๆกระจายออกไปใต้ตัวเธอ ราวกับถนนทั้งสายกำลังอาบด้วยเลือดที่ไม่มีวันหยุดไหล เสียงหัวเราะของเขายังคงก้อง แต่คราวนี้มีเสียงกรีดร้องของใครบางคนแทรกเข้ามา กรีดร้องนั้นไม่ได้ดังจากที่ไกลมันดังอยู่ข้างหูเธอ หญิงสาวตะโกนลั่นด้วยความหวาดกลัว ร่างเธอสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เธอกอดท้องแน่นจนเล็บจิกผิวตัวเองเลือดซึม ชายคนนั้นโน้มหน้ามาใกล้จนดวงตาของเขาอยู่ตรงหน้าเธอ แววตาสีดำสนิทไร้แสงสะท้อน ลูกของเธอกำลังจะมาเสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นเมื่อได้ยินคำพูดนั้น ความเจ็บปวดที่ท้องรุนแรงจนเหมือนมีบางสิ่งกำลังดิ้นรนจากภายใน เธอร้องไห้โฮความเจ็บและความกลัวถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ผู้คนรอบข้างยังคงเดินผ่านอย่างไร้การรับรู้ ทุกใบหน้าที่ผ่านไปมืดสนิทไม่มีดวงตาไม่มีปาก เหมือนหุ่นที่ไร้ชีวิตเดินไปมาโดยไม่สนใจสิ่งรอบตัว หญิงสาวเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่เพียงถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง แต่กำลังถูกขังอยู่ในโลกที่ผิดเพี้ยนอย่างสิ้นเชิง เสียงหัวเราะเสียงสวดเสียงกรีดร้องประสานกันเป็นความโกลาหลท้องของเธอบีบเกร็งอีกครั้งอย่างรุนแรง เธอแทบจะหมดสติแต่ยังคงพยายามตะเกียกตะกาย ร่างสูงใหญ่นั้นก้มลงกระซิบใกล้หู เสียงนั้นเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งเสียบลงในกระดูกสันหลัง ไม่มีใครได้ยินเธอมีเพียงฉันเท่านั้นที่อยู่กับเธอ คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเธอจมดิ่งสู่ความสิ้นหวัง น้ำตายังคงไหลรินไม่หยุดเธอรู้สึกเหมือนถูกบีบให้หายไปในความมืด ท้องใหญ่ยังดิ้นแรงจากภายใน เหมือนบางสิ่งที่ไม่ใช่ทารกกำลังจะคลอดออกมา และชายคนนั้นยังคงยิ้มพร้อมจ้องเธอด้วยสายตาที่ไม่กระพริบ เสียงหัวเราะยังดังก้องในอากาศราวกับไม่ใช่เพียงเสียงของเขาแต่เป็นเสียงที่ซ้อนกันเป็นสิบเป็นร้อยเสียง หญิงสาวท้องแก่ตัวสั่นสะท้านหายใจถี่สั้นเหมือนกำลังจมน้ำในความมืด เธอกอดท้องแน่นพยายามฝืนกายที่อ่อนแรงแต่แรงบีบจากภายในทำให้เธอแทบล้มคว่ำ ดวงตาของเธอพร่ามัวแต่ยังเห็นใบหน้ายิ้มเย็นชาของชายคนนั้นชัดเจน รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นรอยยิ้มที่เหมือนการเย้ยหยัน เขาก้มลงใกล้จนเธอได้ยินเสียงหายใจร้อนจากที่เป่ารดแก้ม เธอกำลังจะเป็นแม่ของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ คำพูดนั้นทำให้สติของเธอเกือบขาดหาย น้ำตาไหลพรากออกมาอย่างไม่หยุดมือสั่นเทิ้มพยายามยันพื้นให้ลุกขึ้น แต่ขาที่สั่นระริกทำให้เธอลุกไม่ได้ เธอกรีดร้องสุดเสียงหวังให้ใครสักคนได้ยิน แต่ท้องถนนยังคงเต็มไปด้วยผู้คนที่เดินผ่านไปมาโดยไม่แม้แต่จะเหลียวมอง ใบหน้าของพวกเขายังคงว่างเปล่ามืดสนิทไม่มีดวงตาไม่มีปาก เสียงรองเท้าหนังของชายคนนั้นดังต่อเนื่องช้าๆก้าวหนึ่งตามอีกก้าวหนึ่ง เหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลังสู่ความสิ้นหวัง หญิงสาวตัวสั่นหายใจติดขัดลมหายใจเข้าออกเต็มไปด้วยกลิ่นสนิมเหล็ก เธอพยายามเอื้อมมือคว้าบางสิ่งบางอย่างที่พอจะช่วยพยุงร่างให้พ้นจากความมืดมนนี้ แต่เมื่อมือเธอสอดเข้าไปในเงาของถนน เธอกลับสัมผัสได้ถึงของเหลวอุ่นข้นที่ไหลรินเหมือนเลือดสดใหม่ เธอกรีดร้องอีกครั้งแต่เสียงของเธอกลับสะท้อนออกมาเป็นเสียงแปลกประหลาด ไม่ใช่เสียงของมนุษย์แต่เป็นเสียงกรีดร้องต่ำลึกที่เธอไม่เคยได้ยินจากปากของตัวเอง เธอตกใจจนแทบลืมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแน่นหน้าอก ชายคนนั้นหัวเราะอีกครั้งคราวนี้ดังก้องกว่าครั้งก่อน เธอเริ่มเปลี่ยนแล้วเขากระซิบ เธอสั่นหัวแรงๆพยายามปฏิเสธ น้ำตาไหลนองหน้า ความเจ็บปวดที่ท้องรุนแรงจนเหมือนกระดูกในร่างกำลังบิดเบี้ยว เธอหอบหายใจสายตาสั่นไหวเห็นแสงไฟถนนที่เคยสว่างค่อยๆดับลงทีละดวง จนในที่สุดถนนทั้งสายก็เหลือเพียงความมืดทึบ แสงเดียวที่เหลือคือแสงวาวในดวงตาของชายแปลกหน้า ดวงตาที่ดำสนิทแต่กลับสะท้อนแสงราวกับหลุมลึกที่ไม่สิ้นสุด หญิงสาวกรีดร้องอีกครั้งเสียงนั้นก้องสะท้อนเหมือนแตกเป็นพันเสียง เสียงกรีดร้องของเธอประสานกับเสียงกรีดร้องอื่น ๆ ที่ดังขึ้นจากรอบทิศ เหมือนมีผู้หญิงอีกหลายสิบคนกำลังร้องไห้ร้องเจ็บปวดอยู่รอบตัว แต่เมื่อเธอเหลียวมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นใคร เห็นเพียงถนนว่างเปล่าและเงาดำที่สั่นไหวไปมา เธอกอดท้องแน่นพยายามกลั้นความเจ็บ แต่แรงกดดันจากภายในรุนแรงจนร่างกายโค้งมาเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น มันกำลังออกมาชายคนนั้นพูดชัดถ้อยชัดคำ เสียงของเขาดังเหมือนก้องจากใต้ดินและบนฟ้าในเวลาเดียวกัน หญิงสาวสะอื้นหัวใจแทบแตกสลาย เธอรู้สึกว่าทุกเสี้ยววินาทีคือการต่อสู้ระหว่างชีวิตและความตาย สายตาเริ่มเห็นภาพหลอน บนพื้นถนนปรากฏเป็นเงาของผู้หญิงท้องแก่หลายคนกำลังนั่งคุกเข่าอยู่รอบๆเธอ แต่ละคนมีใบหน้าเหมือนเธอทุกประการ ทุกคนร้องไห้ทุกคนเจ็บปวด เสียงสะอื้นเหล่านั้นสะท้อนกลับมาในหูของเธอ เธอกรีดร้องสุดเสียงพยายามปฏิเสธภาพที่เห็น เงาสูงใหญ่ย่อตัวลงใกล้อีกครั้ง มือหนาของเขายื่นออกมาแต่มือที่ควรจะเป็นมือมนุษย์กลับมีเล็บยาวแหลมเหมือนกรงเล็บสัตว์ เล็บนั้นสะท้อนแสงวาววับในความมืด เขายื่นมือเข้าใกล้ท้องของเธอ หญิงสาวพยายามถอยหนีแต่ร่างเธอหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงกับพื้น เธอกรีดร้องอีกครั้งเสียงนั้นดังจนเส้นเสียงแทบฉีกขาด ในขณะนั้นเองเธอได้ยินเสียงใหม่ เสียงแหลมกรีดดังออกมาจากในท้องของเธอเอง เหมือนเสียงเด็กร้องแต่มันไม่ใช่เสียงทารกปกติ เสียงนั้นเต็มไปด้วยโทนต่ำทุ้มแหลมสูงสลับกันราวกับเสียงหลายชีวิตประสานกันอยู่ภายใน เธอสะดุ้งสุดตัวความเจ็บปวดทำให้สายตาพร่าเลือน แต่เสียงหัวเราะของชายคนนั้นกลับดังชัดเจนกว่าทุกสิ่ง ใช่แล้ว มันกำลังเกิดขึ้น เขากระซิบใกล้หูจนเธอรู้สึกถึงลมหายใจร้อนเผาที่เต็มไปด้วยกลิ่นสนิม หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น ร่างเธอสั่นเหมือนกำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ท้องเธอดิ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนบางสิ่งพยายามแหวกออกมา มือทั้งสองกุมไว้แน่นจนเล็บจิกลงไปในผิวจนเลือดซึม เธอร้องไห้อย่างสิ้นหวัง ขอให้ใครสักคนเข้ามา ขอให้ใครสักคนได้ยิน แต่ความว่างเปล่ารอบตัวตอบกลับมาเพียงเสียงสะท้อน และเสียงหัวเราะของชายคนนั้นที่ไม่เคยหายไป ท้องเธอบีบรัดจนแทบจะขาดใจ เสียงกรีดร้องในท้องดังขึ้นจนเหมือนกำลังอยู่ตรงข้างหู ดวงตาของเธอสั่นระริกน้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด เธอพยายามมองหาทางรอดแต่กลับเห็นเพียงเงาสีดำไหววูบอยู่ทุกทิศทาง เงาเหล่านั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เหมือนฝูงสัตว์ที่กำลังล้อมเหยื่อไว้ เธอพยายามหายใจแต่ปอดกลับแน่นอึดอัด เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอไว้ เธอกรีดร้องอีกครั้งแต่เสียงกลับขาดห้วงกลางอากาศ ร่างสูงใหญ่โน้มตัวเข้ามา เล็บยาวแหลมแตะลงที่หน้าท้องของเธอเบาๆ ความเย็นเยือกแล่นผ่านเข้าไปในร่างทันที ถึงเวลาแล้วเขาพูดเสียงต่ำ หญิงสาวตัวสั่นสะท้านหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมานอกเกาะ เธอพยายามดิ้นหนีแต่ความมืดรอบตัวกลับถาโถมเข้ามาหนักกว่าเดิม ทุกเสียงทุกภาพทุกความเจ็บถาโถมเข้ามา และเธอรู้ว่าเธอกำลังจะเผชิญสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ แต่เรื่องราวยังไม่สิ้นสุด เสียงหัวเราะของชายปริศนายังคงดังสะท้อนรอบถนนว่างเปล่า มันไม่ใช่เสียงหัวเราะเพียงครั้งเดียว แต่เป็นเสียงที่ทับซ้อนเหมือนมาจากหลายร่างหลายที่ทาง หญิงท้องแก่ทรุดนั่งอยู่บนพื้นถนนเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งกัดกินผิวหนัง เธอกอดท้องแน่นร่างกายสั่นไหวจนแทบหักเป็นชิ้น เสียงกรีดร้องจากในท้องยังดังต่อเนื่องแหลมคมบาดโสตประสาท แต่ละครั้งที่มันดังร่างของเธอก็สั่นสะท้านราวกับถูกฟ้าผ่า เธอพยายามหายใจแต่ปอดกลับตื้อแน่นเหมือนเต็มไปด้วยควันดำ ตาทั้งสองข้างพร่ามัวแต่เธอยังคงเห็นดวงตาสีดำของชายแปลกหน้าชัดเจน ดวงตาที่ลึกเหมือนเหวไร้ก้นและสะท้อนแสงเหมือนโลหะร้อน เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละนิดเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ หญิงสาวหายใจติดขัดหูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงอื่นใดนอกจากเสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องในท้อง เธอพยายามยันมือกับพื้นเพื่อถอยหนี แต่พื้นกลับเหนียวหนืดเหมือนยางมะตอยละลาย มือเธอจมลึกลงไปในความเหนียวข้นนั้น เมื่อดึงมือออกมา เธอเห็นของเหลวสีดำเคลือบติดนิ้ว มันข้นหนาและมีกลิ่นเหมือนเลือดที่เน่าเสีย เธอแทบกรีดร้องออกมาอีกครั้งแต่เสียงกลับติดคอ ชายคนนั้นหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเธอเงาของเขาปกคลุมร่างเธอจนมืดสนิท ร่างสูงใหญ่โน้มตัวลงดวงตาดำสนิทจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ เขายกเล็บยาวแหลมขึ้นลากปลายเล็บผ่านหน้าท้องเธอเบาๆ ความเย็นแผ่ซ่านราวกับมีน้ำแข็งเสียบเข้าไปในเส้นเลือด เธอสะดุ้งตัวงอด้วยความเจ็บ เสียงจากท้องดังขึ้นรุนแรงกว่าเดิมมันไม่ใช่เพียงเสียงเด็กร้องแต่เป็นเสียงคำรามต่ำปนเสียงกรีดร้องสูง เหมือนมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดรวมอยู่ภายใน มันกำลังเติบโตเขากระซิบเสียงของเขาเต็มไปด้วยความยินดีและความวิปลาสหญิงสาวสั่นศีรษะแรงๆน้ำตาไหลพรากเธอพยายามร้องออกมา ไม่ ไม่ใช่ ฉันไม่ต้องการ แต่คำพูดถูกกลืนหายไปกลางอากาศเหมือนไม่มีใครได้ยิน เสียงรอบตัวกลับดังขึ้นเป็นเสียงสะอื้นนับไม่ถ้วน เธอเหลือบมองไปรอบๆเห็นเงาผู้หญิงท้องแก่จำนวนมากล้อมเธอไว้ ใบหน้าทุกคนเหมือนเธอไม่มีผิดเพี้ยน พวกเธอร้องไห้เจ็บปวดกรีดร้องและบางคนก็กำลังล้มลงไปกับพื้น ภาพนั้นทำให้สติของเธอแทบแตกสลาย พวกเธอคือเงาสะท้อนของเจ้าชายคนนั้นพูดพลางหัวเราะ ทุกเสียงที่เจ้าร้องออกมากลายเป็นร่างใหม่ที่สืบต่อความทุกข์ทรมาน หญิงสาวอ้าปากจะร้องแต่หยุดชะงักเมื่อความเจ็บปวดในท้องเพิ่มขึ้น เธอรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังขยับตัวจากข้างในพยายามหาทางออก ผิวหนังหน้าท้องตึงราวกับกำลังจะฉีก เธอกดมือไว้แน่นร้องไห้สะอึกสะอื้น ท้องของเธอสั่นสะท้านเหมือนสิ่งนั้นกำลังใช้กำลังมหาศาลดิ้นรน เสียงกรีดร้องดังใกล้ขึ้นจนเหมือนอยู่ตรงหู เธอแทบเสียสติ ชายคนนั้นโน้มตัวลงกระซิบอีกครั้ง เจ้าจะได้เป็นแม่ของความมืด คำพูดนั้นทำให้เธอขนลุกไปทั้งร่าง ร่างกายเกร็งจนหายใจแทบไม่ได้ ทันใดนั้นแสงไฟถนนที่ดับไปแล้วกลับติดขึ้นอีกครั้ง แต่แสงที่ส่องออกมาไม่ใช่แสงสีขาวเหลืองตามปกติ มันเป็นแสงสีแดงเข้มเหมือนเลือดสาดไปทั่วถนน เธอมองไปรอบๆเห็นอาคารสูงทั้งสองฝั่งถนนค่อยๆเปลี่ยนสภาพ กระจกทุกบานแตกทีละบาน เสียงแตกดังสนั่นจนหัวใจแทบหยุดเต้น เศษกระจกไม่ตกลงสู่พื้นแต่มันลอยค้างอยู่กลางอากาศ สะท้อนภาพเธอในทุกมุม เธอเห็นตัวเองร้องไห้ตัวเองกรีดร้องตัวเองกุมท้องด้วยความเจ็บปวด ภาพสะท้อนเหล่านั้นนับไม่ถ้วน เธอหลับตาแน่นหวังว่ามันจะหายไป แต่เสียงจากในท้องยังไม่หยุด เสียงนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นคำพูด แม่ แม่ ปล่อยฉันออกไป เธอสะดุ้งเฮือกทันทีดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีด มันพูดได้เสียงนั้นคือเสียงเด็กแต่เต็มไปด้วยโทนทุ้มต่ำก้องสะท้อนเหมือนหลายคนพูดพร้อมกัน น้ำตาเธอทะลักออกมา เธอส่ายหัวแรงๆพยายามปฏิเสธ ไม่ ไม่ใช่ลูกฉัน ไม่ใช่ เสียงหัวเราะของชายคนนั้นดังประสานกับเสียงจากในท้อง เขายื่นมืออีกครั้งกรงเล็บแหลมแทบแตะผิวเธอ หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียงพยายามถอยหนี ร่างเธอล้มไปกับพื้นแต่พื้นกลับไม่แข็งอีกต่อไป เธอล้มลงไปในความนุ่มหนืดเหมือนโคลนดำ โคลนนั้นดูดร่างเธอไว้ขยับหนีไม่ได้ เธอดิ้นสุดแรงแต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึก โคลนหนืดไหลขึ้นมาถึงอก กลิ่นเหม็นคาวแรงจนแทบขาดใจ เธอร้องไห้น้ำตาไหลทะลัก ในขณะนั้นเองเสียงจากในท้องดังขึ้นอีก แม่ ฉันอยู่นี่ อย่าหนีฉัน เสียงนั้นสั่นสะท้านก้องไปทั่วร่าง หญิงสาวกรีดร้องจนเสียงแหบพร่า ชายคนนั้นยืนมองด้วยสายตาเย็นชาและรอยยิ้มบิดเบี้ยว ไม่มีใครช่วยเจ้าได้เขาพูดเบาๆ เจ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เท่านั้น เธอสะอื้นร่างกายไร้เรี่ยวแรง แต่หัวใจยังคงเต้นแรงพยายามต่อต้าน เธอจ้องตาชายคนนั้นทั้งน้ำตา และในชั่วขณะนั้นเธอเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวด้านหลังเขา เงานั้นไม่ใช่ของมนุษย์ มันสูงใหญ่บิดเบี้ยวรูปร่างไม่แน่นอน เหมือนกำลังเคลื่อนไหวในความมืดอย่างเงียบงัน ชายคนนั้นไม่หันไปมอง เขายังคงจ้องมาที่เธอเพียงคนเดียว แต่หญิงสาวเห็นชัดเจน เงานั้นขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีก ความหวาดกลัวผสมกับความสงสัย เธอไม่รู้ว่าเงานั้นคือศัตรูหรือคือความหวังสุดท้าย ความเจ็บปวดที่ท้องบีบเค้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเธอแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง เสียงกรีดร้องจากภายในท้องดังประสานกับเสียงหัวเราะต่ำลึกของชายลึกลับ โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าเสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงความมืดและความกลัว หญิงสาวหายใจติดขัดน้ำตาไหลไม่หยุด เธอกำมือแน่นจนเล็บกดลึกลงไปในผิวเลือดซึมออกมา ร่างสูงใหญ่โน้มลงใกล้มากขึ้นดวงตาดำสนิทสะท้อนแสงเหมือนหลุมที่ไร้ก้น เล็บแหลมของเขาแตะเบาๆบนหน้าท้องของเธอ หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงนั้นกลับกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนแผ่วเบาในความว่างเปล่า ทันใดนั้นเองแสงไฟถนนที่ดับมืดไปนานกลับสว่างวาบขึ้นพร้อมกันทั้งสาย เงาดำที่ล้อมรอบตัวเธอสลายหายไปเหมือนหมอกที่ถูกเผาไหม้ ชายลึกลับชะงักถอนมือออกช้าๆ แสงไฟสะท้อนให้เห็นใบหน้าของเขาชัดเจนขึ้น ไม่ใช่เพียงรอยยิ้มเย็นชาอีกต่อไปแต่เป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลรอยบิดเบี้ยวผิดรูป เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวสายตาจับจ้องท้องของเธอด้วยความหวาดระแวง หญิงสาวหอบหายใจแรงพยายามพยุงร่างที่สั่นสะท้าน ในขณะนั้นเสียงรถยนต์คันหนึ่งดังมาจากปลายถนน ไฟหน้ารถส่องตรงเข้ามาทำให้เธอเห็นภาพรอบตัวชัดเจน ถนนไม่ได้ว่างเปล่าเหมือนเมื่อครู่ มีผู้คนยืนอยู่เต็มฟุตบาทมองเธอด้วยแววตาว่างเปล่าเหมือนหุ่นไร้ชีวิต แต่เมื่อไฟหน้ารถสาดเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆใบหน้าของผู้คนเหล่านั้นกลับค่อยๆ แปรเปลี่ยน จากไร้อารมณ์กลายเป็นความตกใจ จากความมืดทึบกลายเป็นสายตาเต็มไปด้วยความกลัว เสียงคนตะโกนดังขึ้นช่วยเธอด้วย ทันใดนั้นความเงียบงันที่กดทับอยู่เหมือนถูกทำลาย ผู้คนเริ่มวิ่งเข้ามาหาเธอ ชายลึกลับหันขวับไปมองก่อนร่างของเขาจะค่อยๆ จางหายไปในเงามืด หญิงสาวทรุดลงกับพื้นร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอยังเจ็บปวดแต่เสียงกรีดร้องในท้องกลับเงียบลงทีละน้อย เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงไม่หยุด เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นก็พบว่าผู้คนมากมายกำลังโอบล้อมเธอ ทุกคนมีสีหน้าตกใจแต่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง เสียงไซเรนดังมาจากอีกฟากถนน รถพยาบาลแล่นเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว หญิงสาวถูกพยุงขึ้นเตียง เธอยังสั่นสะท้านน้ำตายังไหลแต่ในใจเริ่มรับรู้ว่าเธอยังไม่เดียวดาย แสงไฟถนนกลับมาส่องสว่าง เงาดำที่เคยคืบคลานหายไปหมดสิ้น และเสียงหัวเราะต่ำลึกที่ตามหลอกหลอนเธอก็เงียบสงัด เพียงแต่ในห้วงความมืดลึกของสติเธอยังจำได้ชัด เสียงกระซิบสุดท้ายของชายคนนั้นก่อนจะหายไป เธอไม่อาจหนีชะตานี้ได้ สิ่งนั้นยังคงอยู่ในท้องเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แม้ความช่วยเหลือจะมาถึงแล้วแต่ความจริงอันน่ากลัวก็ยังฝังลึกอยู่ในร่างกาย และในค่ำคืนนั้นเรื่องราวของหญิงท้องแก่ที่ร้องไห้กลางถนนก็จบลงเพียงชั่วคราว เพราะสิ่งที่กำลังเติบโตอยู่ภายในเธอยังรอวันที่จะเผยตัวออกมา เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์ชวนขนลุกแต่ยังสะท้อนให้เราเห็นถึงความเปราะบางของมนุษย์ในยามลำพังและทุกข์ยาก หญิงสาวที่ร้องไห้กลางถนนอาจเป็นใครสักคนที่กำลังรอความช่วยเหลือจริงๆในชีวิตประจำวันของเรา บางครั้งความเงียบความเฉยชาและการเมินเฉยของผู้คนรอบตัวอาจทำร้ายใครบางคนมากกว่าที่เราคิด เราทุกคนมีพลังที่จะยื่นมือเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือหรือแม้แต่เพียงมอบรอยยิ้มและความห่วงใย อย่าปล่อยให้ใครต้องเผชิญความมืดเพียงลำพัง เพราะความเมตตาเล็กน้อยอาจเป็นแสงสว่างที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของใครบางคนได้ตลอดไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องราวจนจบหากคุณชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากช่องของเราแล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับ